Audio Book สุขกับเสียง
ชุด นิทานชวนฝันบรรลือโลก เรื่อง หนูน้อยหมวกแดง โดย ตุ๊บปอง เด็กหญิงตัวเล็กจิ้มลิ้ม กระจุ๋มกระจิ๋มชุดแดงหมวกแดง พ่อแม่ปู่ย่ายายตา พากันเรียกว่าหนูน้อยหมวกแดง วันหนึ่งแม่เตรียมผลไม้ ขนมนมไข่ใส่ตะกร้าตะแกรง ให้ไปฝากยายท้ายป่า หนูน้อยตั้งท่าทะมัดทะแมง แม่เตือนว่าอย่าเชือนแช ให้ไปถึงแต่ฟ้าแจ่มแจ้งแจ้ง กลางทางถ้าเจอหมาป่าหนีให้ไกลนะ หมาป่าชอบแกล้ง เบิกบานโบกมือบายบาย หิ้วตะกร้าหวาย กระต่องกระแต่ง เดินไปร้องไปเต้นไป ชมนกชมไม้ฟ้าใสแดดแจ้ง ดังคำแม่บอกเดะเดะ กลางทางโป๊ะเชะหมาป่ามาแกล้ง ฮัลโหล สวัสดีจ้า จะไปไหนจ้าหนูน้อยหมวกแดง มาเล่นกันก่อนปะไรดีไหมดีไหมหนูน้อยหมวกแดง อืออือไม่เล่นหรอกจ้า เล่นหน่อยเถอะนะ หมาป่าพูดแซง หมาป่าจังกล้ายืนเท่ มาเล่นจ๊ะเอ๋ไหมหนูน้อยหมวกแดง อืออือไม่เล่นหรอกจ้า เล่นหน่อยเถอะนะ หมาป่าพูดแซง หมาป่าจีบปากลอยหน้า งั้นเล่นซ่อนหาไหมหนูน้อยหมวกแดง อืออือไม่เล่นหรอกจ้า เก็บดอกไม้กันมะหนูน้อยหมวกแดง ลืมคำแม่เตือนก่อนมา มัวแต่ลันลาขาวเหลืองแสดแดง เพลิดเพลินเดินเก็บดอกไม้ จำคำแม่ได้หมาป่าชอบแกล้ง ตาโตโอโอตกใจ วิ่งตือเร่งไปสุดฤทธิ์สุดแรง หมาป่าวิ่งปรูดทันที รู้ทางรู้ที่ลัดเลาะรู้แหล่ง ถึงปุ๊บเคาะประตูปั๊บ ไม่มีเสียงรับแปลกแปลกแปร่งแปร่ง เปิดประตูมองมองเมียงเมียง เห็นยายบนเตียงนอนเอียงตะแคง ทำไมยายแปลกหน้าดู หน้าตาหัวหูทำแม่งทำแม่ง ทำไมไม่เหมือนเคยเป็น ผมแข็งเหมือนเม่น เหม็นเหม็นแข็งแข็ง ยายขยับช้าช้ามาจ้อง หนูน้อยมองมอง ทำแม่งทำแม่ง ยายจ๋าทำไมหูใหญ่ ไว้ฟังหลานไงหนูน้อยหมวกแดง ยายจ๋าทำไมตาใหญ่ ไว้ดูหลานไงหนูน้อยหมวกแดง ยายจ๋าทำไมจมูกใหญ่ ไว้หอมหลานไงหนูน้อยหมวกแดง ยายจ๋าทำไมฟันใหญ่ ไว้กินหลานไงหนูน้อยหมวกแดง หมาป่ากระโดดไล่จับ จะงาบจะงับหนูน้อยหมวกแดง หมาป่าต้อนหน้าต้อนหลัง หนูน้อยระวังวิ่งเร่งเต็มแรง นายพรานมาพบพอดียิงธนูทันทีหมาป่าแอ้งแม้ง ช่วยกันง้างปากหมาป่า ถึงยายออกมากระย่องกระแย่ง ขอบใจขอบใจนายพราน ช่วยยายช่วยหลานนายพรานยิ้มแฉ่ง
Audio Book สุขกับเสียง